สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูพาทุกคนมาอยู่ที่ Bukit gombak park นะคะ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะคะ ขึ้นไปชมสวนผักนะคะ แล้วก็ สวน butterfly นะคะ หรือว่า สวนผีเสื้อนั่นเองเนาะนะคะเพื่อนๆ ก็อยู่ข้างบนเลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปด้วยกันเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็น เอ็ม อาร์ ที นะคะ <laughs> เป็นรถไฟไฟ เอ็ม อาร์ ที นะคะ Bukit Gombak โอเคค่ะ ไปค่ะ อายันสปริง
嗯，
<laughs>
还没干吧？哪里过来？
有一种 bumblebee，
Hello. Hi. Morning.
他他们比较小的 bumblebee，他们有专门养，所以他们有做那个小屋子给他们去躲的啊，他们种的，它的成功率就比较多。他们放一个一个一一个磨啊，很多洞很多洞啊，他就会去那边。
อันนี้น่าจะเป็นที่ที่หลวงก็ให้เช่าเนาะนะคะ แปลงใครแปลงมันนะคะ ขนาดก็ประมาณนี้เล็กๆนะคะเพื่อนๆ
他们有的人是像屋子啊。
นี่ของใครของมันเนาะ เอ๊ะน่าจะมี สักแปลงให้เราเช่า <laughs> อยากได้บ้างเนาะนะคะ ปลูก ปลูกผักไทย อะไรอย่างงี้ค่ะ เจ้านี้ปลูกมะเขือเทศ อันนี้มะเขือม่วงกำลังออกลูก เอ๊ะ โอ้ เดี๋ยวจะให้ที่บ้านถามให้นะคะว่า มันมี ที่ว่างไหม เท่าที่ดูไม่น่าจะมีว่างแล้วเนาะนะคะเพื่อนๆ เจ้านี้ปลูกถั่ว นี่ ถั่วฝักยาวมาก เออ ว่างๆอะไรอย่างงี้นะ มานั่งปลูกผัก สวนครัวเล่น คลายเครียดนะคะ พักผ่อนสมอง นี่เจ้านี้ปลูกพริกนะคะ มีโหระพาด้วย ใช่โหระพานี่น่าจะเป็น แมงลัก แมงลักหรือโหระพาเนี่ย คนไทยหรือเปล่า มาดูเขาปลูกผักนะคะเพื่อนๆ แปลงใครแปลงมันอันนี้เป็น เอ่อ ต้นอะไรเนี่ย กระเทียมหรือว่ากุ้ยช่ายเนี่ย กุ้ยช่ายเนาะนะคะ ผักชี มีสะระแหน่เนาะนะคะ คลายเครียดนะคะ <laughs> พักผ่อน โอ้ต้นนี้สวยมาก มีข้าวโพดด้วยนะเนี่ย อันนี้ถั่วกำลังจะขึ้น โหระพากำลังสวยเลยเพื่อนๆดู นี่ เขาใช้วิธีน้ำหยดแบบนี้ใส่ขวดแล้วก็ปล่อยให้มันหยดหยดค่อยๆหยดลงไป ข้าวโพด อันนี้ จะเป็นแตงญี่ปุ่น แตงกวาญี่ปุ่น กำลังออกลูกเต็มเลย มีเขียนป้ายติดไว้ด้วยห้ามจับนะ เออ เจ้านี้เขาปลูกได้ผลผลิตดีจังเลยอ่ะ มีปลูกกระเจี๊ยบด้วย กระเจี๊ยบก็กำลังกิน นี่ นี่ก็ใช้วิธีน้ำหยดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ในน้ำก็น่าจะใส่ปุ๋ยด้วยเนาะ นี่ค่ะ เจ้านี้ปลูกอะไร อืม กางสแลนให้ด้วย ไม่ ไม่น่าจะมีว่างแล้วนะนะคะเพื่อนๆ น่าจะเต็มหมด ใกล้บ้านด้วยนะเนี่ย อยากได้สักแปลง ชิดลูกใหญ่มาก
你看伊个，
คนไทย <laughs> นี่แมงลัก แมงลักสวยเลย เออ กางมุ้งอย่างดี
嗯，
<laughs>
看食虾米咸，胆固醇按呢悬。
กางมุ้งให้ฟักทอง ยอดสวยเลย พื้นที่แคบๆเนาะในสิงคโปร์เขาก็จะ มีให้แบบ อันนี้ผักที่หนูชอบกิน <laughs> นี่นะ เออกำลังกินเลยผักสลัดคะน้าก็มี ไปค่ะ ไปดูเอ่อ ไอ ผีเสื้อกัน นี่ โอ้ยทำดีมากเลยเนี่ยอันนี้ขั้นน้ำเขา เขาเอา ทับมุ้งไม่ให้ปลิวเนาะนะคะ อืม อย่างนี้เหมือนกับกันแมลงด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่เขาทำน้ำหยดลงไป เออเขาทำดีเนาะ มีกลางมุ้งกลางมุ้ง อยากทำมั่งอะ ต้องติดต่อที่ไหนไม่รู้นะคะ เพื่อที่จะได้เอ่อสักล็อกหนึ่ง นี่ค่ะไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูเอ่อ butterfly กันเนาะนะคะ ที่นี่ก็เป็น Bukit gombak park นะคะเพื่อนๆ ก็ไม่ไกลจากบ้านนูมากนะคะห้าป้ายรถเมล์เนาะนะคะ ถ้าไม่อยากขึ้นรถเมล์ก็สามารถ เดินออกกำลังกาย นะคะมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แปลงผัก ของคนเมืองกรุง <laughs> พอให้ได้ พักผ่อน สำหรับคน ไม่ไม่มีอะไรทำนะนะคะ อันนี้หนูก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่สายแล้วนะคะ ประมาณเก้าโมงเช้า แต่ก็ยังมีคนมาเดินออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆเนาะนะคะ นี่ค่ะ ป้าย มันจะมีสวนผีเสื้อด้วยนะคะ นี่ ตอนที่เราเดินมันก็มีผีเสื้อให้เราดูเรื่อยๆเนาะนะคะ เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย นะ ผีเสื้อ โอ้เยอะเลย ชมผีเสื้อนะคะ พาเพื่อนๆมาพักผ่อน ชมผีเสื้อ นะเยอะเลย เป็นคนที่กลัวหนอนแต่ ชอบผีเสื้อ เออ <laughs> นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นต่อ เนี่ยช่วงที่เราเดินก็จะมีดอกไม้ช่วงเช้าๆน่าจะ นั่นกว่านี้ นี่ก็สายนิดนึง แดด ดอกไม้ให้เราชมนะนะคะ ผีเสื้อดูดิ เต็มเลย เออ ผีเสื้อน่าจะชอบต้นนี้เนาะนะคะ เนี่ย นี่ถึงแล้วเขาบอกว่าเป็น Butterfly Garden นะคะ นี่ Butterfly Garden ไปค่ะเดี๋ยวเดินเข้าไป ไม่รู้มันสายแล้วมันจะมี ให้เราดูไหมเนาะนะคะ ยังมียังมีนะคะ ตอนเย็นตอนเช้าๆอย่างเงี้ยค่ะ มาเดินชมบรรยากาศออกกำลังกาย เดินชมธรรมชาติ <laughs> สูดกลิ่นดอกไม้หอมๆนะคะค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มันสายแล้วเนาะก็ไม่ค่อยจะเจอ butterfly เท่าไหร่ อ่า นี่เขาทำทางลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ดู นี่ค่ะ เหยียบขุยมดค่ะเพื่อนๆ โอ้โห มดเต็มเลย เอ๊ะ นอกจากมดมันก็จะมีแมงนี่ด้วยนะ <laughs> เยอะเลย ไปไปค่ะ ดูดิ เต็มเลยค่ะแมง ตัวอะไรเนี่ย โอ้ยโดนกัดโดนกัด โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนุกก็จะพาลงทางนู้นเนาะนะคะ ตรงบันไดเมื่อกี้ เราลงไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่าลงไปแล้วมันจะไปออกตรงไหนเนาะนะคะเพื่อนๆ ลงไปเรื่อยๆก่อน พาเดินมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ นั่นเห็นไหมรถไฟ เอ็ม อาร์ ที
I'm so sorry, I'm so sorry. Can I, can I have Oh, you you like dog, huh? Are you so sorry? She think poo poo. One thing I got. So sorry, so sorry. <laughs> Really? Hey, I thought Malay cat, huh?
Uh, I'm Thailand.
Oh, you're from Thailand.
<laughs>
So Thailand, Thailand okay, huh?
Yeah, thank you. Say bye bye. แล้วก็จะบอกว่า ส่วนมากมุสลิมเขาจะไม่ไม่ ไม่ชอบเอ่อหมาเนาะนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า นูก็เป็นคนเคยเลี้ยงหมาเนาะนะคะ แต่พอเราเปลี่ยนศาสนาแล้วเราก็ไม่สามารถแตะได้เนาะนะคะ แต่ก็ยังรักได้นะคะเพื่อนๆ รักได้ แต่จับไม่ได้เนาะนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามบาสนะคะเพื่อนๆ ให้มาเล่นบาสกัน นี่ค่ะ นี่ก็คือ Bukit gombak park นะคะเพื่อนๆ โอ้ฝั่งนี้ข้างล่างก็มีสวนผักนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเข้าไปดูสวนผักอีกนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเราค่อยกลับกันนะคะเพื่อนๆ เดินจนลิ้นพันกัน <laughs> เผื่อมีแปลงผักว่างเนาะนะคะ ไม่น่าจะว่างหรอก เพราะเขาชอบปลูกกันนะนะคะ ที่นี่ แดดร้อนแล้ว เดี๋ยวกางร่มก่อนแป๊บนึง อันนี้ก็จะบอกนะคะว่า แต่หนูอ่านไม่ออกนะคะ เพื่อนๆก็อ่านเอาเอง นี่นะคะ เดี๋ยวหนูจะไปถามแฟนอีกทีนึงนะคะ คืออะไร แล้วก็ถ้าเขาให้เราเช่าหรือว่าให้เราสามารถปลูกผักได้ เราก็จะมาจัดการนะคะ ปลูกผักไทยเรานะคะ นี่เจ้านี้เขาปลูกอะไรเนี่ย ต้นขึ้นช่ายปะพริก ก็หอมใหญ่เนาะนะคะ มะเขือม่วง เจ้านี้ปลูกมะเขือม่วง นี่กำลังออกผลเลย เนี่ยนะคะ เพื่อนๆล็อกเล็กๆนะคะ ทำเป็นล็อกล็อกล็อก สามารถปลูกได้นะคะ เพื่อนๆ ของใครของมัน เจ้านี้ปลูกตะไคร้นะคะ ฟักทอง อืม เล็กๆแค่นี้เอง อืมมันจะมีทุกที่นะคะเพื่อนๆ ทุกเอ่อที่เลยที่ว่าเขาทำเป็นล็อกๆให้คนได้มาปลูกผักกันนะคะ แต่ว่าก็ต้องจองหรือว่าก็ต้องนั่น นี่ก็เป็นคะน้าเนาะนะคะเพื่อนๆ นี่ฟักทองกำลังออกลูกนะ อืม เขาก็ปลูกได้กินอยู่นะคะเพื่อนๆ แต่เราเป็นคนที่กลัวหนอน <laughs> กลัวแมลง อันนี้ก็เป็นแตงกวานะนะคะเพื่อนๆ แตงกวา อ่า ลูกใหญ่มากเลย แตงกวากำลังได้กิน ลูกนั้นลูก ลูกนั้นกำลังกิน <laughs> นี่นะหยอดเข้าไปแตงกวาโอเค นี่ก็กระเจี๊ยบ เออ คนที่นี่ชอบกินกระเจี๊ยบเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นถั่ว ส่วนมากก็จะเป็นกระเจี๊ยบถั่วฟักทอง มะเขือเทศ อันนี้ใบโหระพา นะ หนูซื้อมาปลูกที่บ้านก็ไม่ไม่ไม่ ก็ตายหมดนะคะเพื่อนๆ นี่เขาก็ห่อไว้อย่างดีด้วยนะคะแต่ อันนี้คือแตงกวานะคะ แต่ทำไมก็ห่อไว้ไม่รู้มันก็เหลืองแล้วแก่แล้วนะคะถ้าจะเก็บไว้ทำพันธุ์ปะ นี่ผักกวางผักกวางตุ้งปะคะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เหมือนผักกวางตุ้งหรือว่าผักกาดเขียว นี่ เออ นี่มันเป็นแปลงร้างด้วยนะคะเพื่อนๆไม่มี <laughs> ร้างหรือเปล่าหรือว่าเขาไม่ รื้อออกยังไม่ทันได้ปลูกใหม่ เออเนี่ย อยากได้บ้างอะ ทำไงอะ หรือออกกำลังจะปลูกใหม่มั้งคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ มีผักบุ้งด้วยนะ โอ้ยอดเบลเลย ยอดอวบมากเลย <laughs> นี่ ปลูกแค่นี้เขาก็ได้กินเอ่อผัดผัดผักบุ้งนี่น่าจะได้กินเป็นจานใหญ่แล้วนะคะเพื่อนๆนี่ถ้าซื้อเขาก็เหรียญสองเหรียญเนาะนะคะยี่ ยี่สิบสามยี่สิบสี่บาท ปลูกกินเองนะดูดิ ผักบุ้งจีน นี่น่าจะเป็นมันเทศเนาะ ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะนะคะของคนที่นี่ นี่ดูมะเขือม่วง นะ เขาห่อไว้อย่างดีเลยกันแมลง นั่นก็น่าจะเป็นมะเขือเทศ เดี๋ยว มะเขือเทศ เกล็ดบาตกน่าจะมีบ้างเนาะนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีจะ ให้แฟนถามให้ ที่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมาก็มาลงฝั่งตรงข้ามแล้วก็ข้ามเอ่อฝั่งมาฝั่งนี้เนาะนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหนูก็จะขึ้นฝั่งนี้กลับเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีห้องน้ำ ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็สะดวกไปอีกแบบนึง นี่ ที่สิงคโปร์นะคะสวนหย่อมทุกสวน สวนหย่อมนะคะ ทุกที่นะคะ ก็ก็จะมีห้องน้ำ ให้บริการด้วยนะคะ ก็สะอาด มั่นใจนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ บูกิตกัมบัก ถ้าเพื่อนๆอยากมาก็มาลงฝั่งฝั่งบูกิต บูกิตบาโตก Diving Center นะคะ ก็ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ข้ามฝั่งมาเลยค่ะ อันนี้นูขากลับนะคะ นูก็จะขึ้นฝั่งนี้นะคะ สายเก้าเก้าหนึ่งเนาะนะคะ เพื่อนๆไปห้าป้ายนะคะ ก็จะถึงบ้านนูเนาะนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่รับชม ข้างบนก็จะเสียงรถไฟนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย